โอ้โห คุณผู้ชมครับ ภาพประวัติศาสตร์ นายกอนุทินน้ำตาเอ่อ คุณผู้ชมครับ หลังจากเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล เดินทางออกมาจากพระที่นั่งอัมพรสถาน ด้วยใบหน้าเปี่ยมสุข และน้ำตาเอ่อล้น นี่คือภาพที่คนไทยทุกคนได้เห็นและรู้สึกตาม เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกที่ล้นปรี นายกอนุทินได้เผยความในใจว่า ท่านรู้สึกปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงและพระราชินีอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่ได้พระราชทานพรและพระราชโรวาทอันเป็นกำลังใจสูงสุด ให้กับคณะรัฐมนตรี คำสัญญาจากใจ สุดชีวิต สุดสมอง นายกอนุทินได้ให้คำมั่นสัญญาจากใจว่า จะทำงานสนองพระเดชพระคุณอย่างสุดชีวิตสุดสมองที่ทุกคนมีอยู่ และยังบอกอีกว่า นี่คือมงคลสูงสุดที่ได้รับในฐานะสามัญชนคนหนึ่ง และที่ทำให้คนไทยทุกคนน้ำตาซึมตามคือคำพูดที่ว่า ชีวิตนี้จะทำความดีเพื่อประเทศชาติและประชาชน ตามพระราชดำรัส และชีวิตนี้ได้ถวายให้ราชบัลลังก์มานานแล้ว และก็จะทำต่อไป เป็นยังไงบ้างครับ ใครที่ได้เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกแบบไหน คอมเมนต์บอกเราหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญ ผมจะคอยเกาะติดสถานการณ์และรายงานทุกความเคลื่อนไหวให้คุณผู้ชมได้รับชม บอกเลยว่างานนี้มีเรื่องให้เราได้ติดตามอีกเยอะแน่นอน